I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สุดนี้สุดเดิมสุดเดิมอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
และแบบหนึ่งนาทีแบบหนึ่งนาทีแล้วค่อยแห่
เวลา
หนึ่งทีขึ้นค่อยค่อยแบบเงียบเงียบเดินเงียบเงียบไป
เฮ้ยแม่งเปิดสูตรมาว่ะ
แห่ไป
เอ้ยพลังชนะวินรวยแล้ว
แห่ไปยาว
เออเอเนี่ย
ค่อยไป
ตอนแรกนี่มา
กระดึบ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 ไป
กระดึบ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 
กระดึบเหี้ยค้างเลยยี่ยี่ฟิวอ่ะไอ้ยี่ปอนอ่ะ ยี่ปอนค้างไอ้สัส
กระดึบ ไอ้ควาย
กระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบ
กระดึบ กระดึบหลุดหลุดเลยกระดึบไอ้เหี้ย
กระดึบกระดึบไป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 